กองทุนที่ที่เรียกว่า private equity trust นะออกมานะครับของกรุงศรีกองทุนนี้เป็นกองทุนแบบห้ามเสนอขายผู้ลงทุนรายย่อย ผู้ลงทุนรายย่อยเขาอ่าห้าม คนที่เป็นรายใหญ่คืออะไร definition ก็คือต้องมีสินทรัพย์ทางด้านการลงทุนนะอยู่ในพอร์ตเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท ถ้ามีเงินฝากก็คือ ห้าสิบ ล้าน ถ้ามีรายได้ต่อปีคือเกิน เจ็ด ล้าน ถ้าใครไม่เข้าข่าย สาม อันนี้ปิดหน้าจอไปทำอย่างอื่นได้เลย <laughs> นะครับ แต่ว่าถ้าใครบอกเฮ้ยอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมกองทุนนี้มันต้องเสนอแบบนี้ทำไมกลตถึงแบบว่ากำหนดให้ต้องแบบว่าผู้ลงทุนที่อาจจะต้องมีเงินเยอะมากขึ้นหน่อยอาตามไปดูกัน กองทุนนี้จะลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่เป็นดาวเด่นในอาเซียน โดยเฉพาะที่อยู่ในไทยนะครับ อันนี้เป็นของกองทุนของค่ายกรุงศรีนะครับไปดูฮะ กองทุนนี้นะเป็นกองทุนเป็นความร่วมมือระหว่างบลจกรุงศรีกับกรุงศรีฟินโนเวทกรุงศรีฟินโนเวทเป็นบริษัทที่เป็น Venture Capital ลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพเป็นบริษัทลูกของกรุงศรี อ่ะก็คือเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็น trust manager แล้วมา wrap กันเป็นกองทุนรวมให้กรุงศรีให้กรุงศรีบลจกรุงศรีมารวมกัน พอชื่อกรุงศรีเหมือนกันแล้วเราคงเราเรางง แต่จริงๆคือนิติบุคคลแยกออกจากกัน มีคนบอก <laughs> มีคนบอกว่าปิดจอแล้วไม่ฟังแล้วใจเย็นๆฟังเพื่อความรู้ก็ได้ผมแซวเล่นนะฮะ อ่ากรุงศรีฟินโนเวทเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำทางด้านในในถ้าในวงการสตาร์ทอัพเราจะรู้จักกันดีนะครับ แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า Venture Capital ที่ลงทุนใน FINNOMENA ด้วยเช่นเดียวกัน เป้าหมายของกรุงศรีฟินโนเวทเนี่ยก็คือลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพ โดยจะลงทุนในสตาร์ทอัพในไทยและในอาเซียน เพราะฉะนั้นกองทุนนี้คืออย่างแรกเราเห็นแล้วครับความเสี่ยงก็คือกองทุนนี้ไม่ได้ลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนในตลาด แต่ลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพ แต่ธุรกิจสตาร์ทอัพข้อดีคือมันมี upside เราลงทุนก่อนที่เขาจะเข้าจดทะเบียนในตลาด แล้วพอเข้าไปจดทะเบียนในตลาดแล้วก็มักจะมี upside เพิ่มขึ้นประมาณนั้นนะฮะไปต่อฮะ รู้จักกับสตาร์ทอัพก่อนสตาร์ทอัพคือบริษัทหรือว่าเทคโนโลยีบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีนวัตกรรม มาดำเนินธุรกิจสามารถสเกลได้ก็คือว่าทำอย่างเดิมซ้ำๆแล้วสามารถขยายฐานผู้ใช้งานได้ อย่าง FINNOMENA เนี่ยมีแพลตฟอร์มทางด้านการเทรดกองทุน เราสร้างแพลตฟอร์มมาแล้วต่อไปนี้ก็ draw คนก็คือสเกลคนได้ครับเข้ามาคนเข้ามาลงทุนเรื่อยๆ เราทำอย่างเดิมซ้ำไม่เห็นต้องไม่ไม่ได้ทำอย่างอื่นเพิ่มเติม ให้คนเข้ามาดาวน์โหลดแอปอ่ะอย่างนี้นี่ก็คือธุรกิจสตาร์ทอัพไออย่างที่หนึ่งคือ Angel อย่างที่สองคือ Venture Cap ก็คืออย่างนี้ครับกรุงศรี Finnovate ก็ถือว่าเป็น Venture Capital อ่า Venture Capital เนี่ย ให้เงินเนี่ยจำนวนเงินที่ให้จะเยอะกว่า Angel Investor อย่างที่หนึ่ง สองเนี่ยบางทีเขาจะเข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่า เข้ามาบอกอ่า เรียกว่าอะไรอะเข้ามาอยู่ในบอร์ดการบริหารด้วย หรือว่าเข้ามาช่วยให้สตาร์ทอัพเหล่านั้นเนี่ยไปหา partner ให้ไปช่วยให้ธุรกิจสเกลได้ด้วย อันนี้คือ Venture Capital จะทำแบบนั้นนะครับ ในการระดมทุนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นรอบ Pre-seed คือรอบแรกเลยคือใช้ founder ใช้เงินตัวเอง อย่าง FINNOMENA เนี่ยก่อตั้งตอนแรกคือเงินผมกับเงินคุณเจษ Pre-seed ก็คือก็เริ่มมีเงิน Angel Investor ก็ใส่เข้ามา หรือว่าอ่า Venture Cap ก็ใส่เข้ามา แล้วก็ Seed Round แล้วก็ Series A Series B A B C D E ก็เรียงตามตัวอักษรไปเรื่อยๆ อย่าง FINNOMENA เนี่ยอยู่ใน Series B เมื่อตอนปี สองพันสิบเก้า ที่เราได้รับเงินลงทุนมา อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้รอบของการระดมทุนทุกๆ ครั้งที่ระดมทุนเนี่ย valuation และหรือว่ามูลค่าของกิจการก็จะสูงขึ้นมาสักประมาณ สอง เท่า สาม เท่าขึ้นไปเป็นอย่างนั้น เป้าหมายของธุรกิจสตาร์ทอัพคือทำกำไรของไอตัวในการที่ Venture Cap เขาลงทุนนะ เขาไม่ได้จะอยู่กับเราไปยาวๆ สิบถึงยี่สิบ ปี เป้าหมายของเขาคือ upside จากราคา เพราะนั้นซื้อวันนี้เขาหวังว่าเขาจะไปออกตอนสมมติเขาซื้อที่ Series A เขาก็จะไปหวังออกตอน Series E Series D ซื้อตอน Seed อาจจะไปออกที่ B หรืออาจจะไปออกที่ E อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นก็คือชัดเจนว่าเขามี upside ไม่ได้จะถือยาวต่อครับ กองทุนนี้อ่ะการระดมทุนในสตาร์ทอัพในทางฝั่งเอเชียเนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะ อย่างที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าวงเงินที่ได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะช่วงหลังโควิดที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าตลาดของสตาร์ทอัพเนี่ยคึกคักมากขึ้น เพราะเศรษฐกิจแบบ New Economy เศรษฐกิจแบบเทคเทคโนโลยีพวกแพลตฟอร์มพวกนี้ได้รับความสนใจมากขึ้น มันอยู่ใน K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  shape recovery ขาขึ้นทั้งหมดนะมันก็เลยเป็นที่น่าสนใจว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมันมาแล้วโอกาสในการลงทุนมันก็เยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ไปต่อครับ สาม กลุ่มธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตนะ ในกองทุนของตัว Finovate กองเนี้ยเขาจะไปลงทุนในสาม sector เท่านั้น หนึ่ง คือ FinTech สอง คือ E-commerce Platform สาม คือ Automotive เพราะเขามองว่าใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า สาม sector นี้แหละเป็น สาม sector ที่จะเข้ามา disrupt ในในตัวเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมเก่าๆ โดยตัว FinTech เนี่ยตัวที่เขามองอยู่ก็คือพวก adoption คือ e-wallet พวก unbanked population นะครับ e-commerce เขามองที่พวก social media penetration มองที่ e-commerce adoption ไม่ได้มองที่ตัว marketplace นะ marketplace มัน winner take all อย่าง Shopee Lazada มัน take ไปหมดแล้วไปลงในถ้าถ้าไม่ได้ลงใน สอง ตัวนี้ หรือถ้าจะไปลงเนี่ยมูลค่ามันก็แพงเกินไป แต่เขามองตัวที่อยู่ใน supply chain ของตัว marketplace อีกทีหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือ automotive ครับ พวก อี วี นะเขาบอกว่ามันจะมาอาจจะไม่ได้มาในไทย อาจจะมาที่สิงคโปร์มาเลหรือฟิลิปปินส์อย่างหรือว่าที่เวียดนาม ถ้ามาเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นกองทุนนี้ลงทุนในสตาร์ทอัพในเอเชียในไทย แต่โฟกัสที่สาม sector นี้เท่านั้นนะครับ ไปต่อฮะ ธุรกิจสตาร์ทอัพข้างในอาเซียนนะ ตัวที่แบบดังๆที่เราเห็นแล้วสามารถเติบโตเนี่ยไปได้เยอะเลยอย่างเช่น Grab ที่เรารู้จักกัน Grab ก็ไปทำ SPAC แล้วก็ไป list ใน NASDAQ อย่างที่เราเห็น ถึงแม้ว่าราคาจากไอตัว ไอ พี โอ จะลงมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อน pre ไอ พี โอ อ่ะใครที่ลงทุน Grab ไอตัว วี ซี ที่ลงทุน Grab เมื่อ สองสาม ปีก่อนนะ ตอนนี้กำไรน่าจะ ห้าหก เด้งไปแล้วฮะ ห้าหกร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรืออย่าง Traveloka นะที่เป็นไอที่เป็น Travel Aggregator หรือ Tiki ที่เป็น e-commerce platform อย่างเงี้ยก็สามารถเติบโตได้นะครับ ไปต่อฮะ ธุรกิจสตาร์ทอัพในไทยนะในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็มีหลายตัวที่โดดเด่น วงในเนี่ยก็ถูกเขาเรียกเอ่อ acquisition โดย ไลน์ Man ขายดีนะก็มี acquisition โดยกลุ่ม เอฟ เอ็ม พี จี Flash นะครับได้ ซี วี อี ไปกรุงศรีไอตัวกรุงศรี Finnoventure ตัวนี้อ่ากองทุนเนี้ยก็ไปลงในกองทุนก่อนหน้านี้เขากองที่สองของเขาก็ไปลงด้วย A-commerce ก็ได้ ซี วี ซี ก็จะเห็นว่าในไทยเราเองอ่ะก็มีการระดมทุนรอบต่อมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไปต่อฮะ กรุงศรีฟินโนเวทเนี่ยตอนนี้เขาเข้าสู่ยุคเฟสสามของเขาก็คือนำความเชี่ยวชาญในการไปต่อยอดกองทุนสร้างโอกาสกับการลงทุนกับสตาร์ทอัพก่อนหน้านี้กรุงศรีฟินโนเวทมีการระดมทุนผ่านในตัวเขาเรียกว่า local partner หรือว่า angel investor เอามาลงร่วมกัน แต่กองทุนนี้เป็นมิติใหม่ต้องมองอย่างนั้นก็คือว่าสามารถให้กลุ่มคือคนที่ไม่ได้มี connection กับกรุงศรีเนี่ยสามารถจะร่วมระดมทุนเราว่าสนใจจะลงทุนกับสตาร์ทอัพนะสามารถมาลงผ่านกองทุนนี้ได้นะครับ ไปต่อฮะ นี่ก็คือเขาบอกว่ากรุงศรีฟินโนเวทเนี่ยก่อนหน้านี้เขาตั้งเป็น Accelerate Camp ด้วย ก็คือเอาสตาร์ทอัพเอามาเข้า Boot Camp กัน หนึ่งในนั้นก็มี FINNOMENA นะครับ ข้อที่ให้ให้เห็นก็คือกรุงศรีพอพอกรุงศรีฟินโนเวทเขามาลงทุนในสตาร์ทอัพหรือเอาสตาร์ทอัพเข้ามาอยู่ใน Ecosystem แล้วสตาร์ทอัพไหนที่มีประโยชน์ หรือว่าสตาร์ทอัพไหนที่สามารถเป็น partner กับธนาคาร หรือบริษัทคู่ค้าหรือว่าลูกค้าของธนาคารเนี่ยเขาก็เอาไปเขาเรียกว่าเอาไปอยู่ด้วยกัน พอเอาไปอยู่ด้วยกันมันก็แปลว่าโอกาสรอดหรือโอกาสที่จะ success ของสตาร์ทอัพก็สูงมากขึ้น เพราะสตาร์ทอัพเขาก็มีรายได้ไง อย่างฟิโนอย่าง FINNOMENA อย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าพอได้รับเงินสนับสนุน ก็แบบว่าก็ผมก็ได้รับการเขาเรียกได้รับโอกาสให้เอาให้เอา FINNOMENA เนี่ยไปพูดที่อ่าข้างเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัมมนา internal ของข้างในกรุงศรีอ่ะก็สามารถที่จะเอาไอ้ตัวแพลตฟอร์ม FINNOMENA เข้าไปขายแล้วพนักงานกรุงศรีถ้าสนใจหรือเขาซื้อกองทุนกับบลจกรุงศรีอยู่แล้ว เขาอยากจะซื้อกองทุนอื่นๆ ที่ไม่ใช่ของกองทุนของบลจกรุงศรีก็มาเกิดกับ FINNOMENA อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต่อไปครับ คราวนี้กรอบการลงทุนของตัวกองทุน Finno Finnoventure กองนี้นะ จะลงทุนที่ growth stage คือ Series A ขึ้นไป ไอ้ Pre-seed หรือ Seed เนี่ยจะเป็นกองทุนที่มีแค่ไอเดีย ไอ้แม่บริษัทนั้นจะยังมีแค่ไอเดียครับ ยังไม่ได้มีคือยังไม่ได้มี user หรือยังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์จริงๆ กองทุนของ Finnoventure Private Equity Trust กองนี้ จะลงทุนตอนที่สตาร์ทอัพเหล่านั้นมี Product แล้วเริ่มขยายตลาดแล้วเท่านั้น โดยต่อหนึ่งกองต่อหนึ่งหุ้นต่อหนึ่งตัวที่เขาจะลงนะ ลงทุนที่ amount ประมาณสัก สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยพอร์ตกองทุนเนี้ยสักประมาณ สองพัน สามพัน ล้านเนี่ยจะลงทุนที่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า บริษัท โดยแต่ละบริษัทจะลงครั้งแรกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสามารถ follow round ก็คือสามารถลงทุนรอบต่อไปอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ watch อ่า watch list อ่าก็คือไอ้ list เฝ้าติดตามนะใน pool ว่ามีอยู่ใน ecosystem ของเขามีประมาณพันตัว เลือกลงทุนจริงๆนะอยู่ที่ประมาณอย่างที่บอกไปครับ สิบถึงยี่สิบห้า ตัว อันนี้ก็เป็นตัว narrow down filter ลงมาให้ดูนะครับ ต่อไปครับ จะเห็นว่าอันนี้ก็คือให้ดูนะว่าสาม sector ที่เขาลงมีอะไรบ้าง FinTech มันก็จะมี sub sector ของมัน E-commerce ก็มี sub sector ของมัน Automotive ก็มี sub sector ของมันนะฮะ อันนี้ก็คือให้ดูว่า เอ๊ะ แล้วโอกาสที่เขาจะลงทุนเขาจะลงในอะไรบ้าง ก็จะลงในสาม sector นี้ ไปต่อนะฮะ นี่คือตัวอย่างของบริษัทที่เขากำลังพิจารณาลงทุน ไม่สามารถบอกเป็นชื่อบริษัทได้ แต่เขาบอกเป็น sector ได้เห็นไหม มีประมาณสักสอง สอง สามตัวที่ลงก่อน pre ไอ พี โอ ก็แปลว่าลงรอบนี้อีกไม่เกิน สองถึงสาม ปีข้างหน้าจะไป ไอ พี โอ ในตลาด ส่วนไป ไอ พี โอ ในตลาดไหน ตลาด เซ็ต เอ็ม เอ ไอ หรือเป็นตลาดข้างนอกบอกไม่ได้ หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็คือเขามี watch list ของเขาอยู่แล้วนะครับ โดยรูปแบบธีมการลงทุนคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นการลงทุนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทน และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนในธุรกิจเพื่ออนาคต เอาง่ายๆเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยลงทุนเพื่อเสริมเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจก็คือ FinTech ลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทน ถ้าดูจาก upside นะ e-commerce platform กับตัว อี วี เนี่ย e-commerce น่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดี เพราะเป็นธุรกิจที่จุดติดแล้วในไทยแล้วก็ใน Southeast Asia ใน Southeast อาเซียน อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนในอนาคตก็คือพวก อี วี พวกเทรนด์ที่จะมี เอ ไอ disruption ในอนาคตนั่นเองนะครับ ประวัติผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะกองทุนนี้อ่ากองทุนกอง หนึ่ง กับกอง สอง ของเขาเนี่ยเขาได้ ไอ อาร์ อาร์ อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เลวนะ เปิดมาประมาณ สี่ ปีได้ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว้าว ถือว่าว้าวทีเดียว แต่ก็นั่นแหละฮะ ก็เพราะว่าอะไร เพราะลงทุน หนึ่ง ตัวนะ upside ทีหนึ่งมันแบบว่า สี่ สี่เด้ง ห้า เด้งมันเยอะขนาดนั้น แต่ความเสี่ยงก็มี สมมุติว่าฟินกรุงศรีฟินโนเวทเข้าไปลงแล้ว สตาร์ทอัพเขาไม่สามารถ secure funding รอบต่อไปได้ มันก็แปลว่า upside ไม่มี แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาซื้อหุ้นก่อนเข้าตลาดไงนั้นจะขายจะขายเนี่ยสภาพคล่องมันน้อยกว่านะ มันต้องไปหาคนซื้อที่อยู่เป็นนอกตลาดหรือเป็น venture cap มาซื้อต่อด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงไม่เหมือนกับหุ้นในตลาดอยากขายวันไหนก็ขายได้เลย ถ้ามันวันนั้นเปิดทำการนะครับ ต่อไปครับ การจัดสรรผลตอบแทนนะ การจัดสรรผลตอบแทนกองทุนนี้เนี่ยเนื่องอีกอีกแบบรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างคือเขาไม่เหมือน mutual fund mutual fund เนี่ยมีค่าธรรมเนียมอยู่ สอง แบบคือ management fee กับ front end กองทุนนี้มี front end เหมือนกัน management fee ก็เก็บ แต่ส่วนที่เก็บเพิ่มคือเขาเก็บ profit sharing ลักษณะกองทุนการเก็บ profit sharing เนี่ยเหมือน hedge fund เลย เหมือนอย่าง Bridgewater เหมือนอย่างกองทุนของ George Soros Quantum ในอดีตอย่างเงี้ย หรือกองทุน hedge fund อะไรดังๆ ที่คุณรู้จักมา Oak Tree อะไรพวกนี้นะ เขาจะมีส่วนที่เรียกว่า profit sharing profit sharing คืออะไร ถ้ามีกำไรเขาถึงจะเก็บ ถ้าไม่มีกำไรเขาไม่เก็บ ไอตัว profit sharing เนี่ยจะเป็นตัวจูงใจให้ fund manager อยากจะให้กองทุนเขามี upside profit sharing ของกองนี้เก็บที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ หมายถึงว่าอ่าโดยที่มี hurdle rate หรือว่าผลตอบแทนที่มากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่จะเก็บ profit sharing ถ้าผลตอบแทนไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีจะไม่เก็บ profit sharing ใดๆทั้งสิ้น เกินเมื่อไหร่ค่อยเก็บ อันนี้คือวิธีคิดของเขานะครับ ต่อมาครับ ต่อมาก็คือว่าเกิน แปดเปอร์เซ็นต์แล้วเก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นสมมุติว่ากองทุนนี้ได้ผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งก็คือเก็บแถวๆ สี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ โดยหน้าต่อไปครับ ตอนที่ ไอ พี โอ นี้นะเขาจะเรียกระดมทุนสมมุติว่า หนึ่ง ล้านอ่าพันล้าน เรียกระดมทุนพันล้าน เขาจะใส่เข้าไปในกองไอตัวของ Finnoventure เนี่ยห้าร้อยเขาเรียกเขาเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Capital Call ใส่เข้าไปก่อน Capital Call ใส่เข้าไป แล้วตัว Finnoventure เนี่ยก็จะเอาเงินเข้าไปใส่ลงทุนในสตาร์ทอัพ เมื่อเห็นว่าเฮ้ยเนื่องจากว่ามันไม่เหมือนกับหุ้นในที่จดทะเบียนในตลาดทุกคนมันน่าจะมองภาพออก สมมุติว่าเหมือนกองทุน ไอ พี โอ ในตลาดเปิดมาปุ๊บเอาเงินใส่เข้าไปซื้อเลือกหุ้นได้เต็มที่เลย เพราะมันมีหุ้นอยู่ในกระดานเทรดให้เลือกซื้ออยู่แล้ว แต่กองนี้มันไม่เหมือนกัน มันไม่มีหุ้นในตลาด เขาต้องไปตั้งไล่ไล่ดูว่าเฮ้ยมันมีดีลจะเกิดขึ้นไหม เพราะนั้นระหว่างที่ยังไม่มีดีลเงินจะยังอยู่ที่custodian อยู่ ยังไม่เอาใส่เข้าไปให้สตาร์ทอัพ แล้วก็จะมีการเรียก Capital Call ทุก ๆ ครั้งที่เขาบอกเฮ้ยเริ่มจะมีลงทุนจะใส่ในสตาร์ทอัพเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็จะค่อยใส่เงินเข้าไป วิธีจะเป็นแบบนั้น กองทุนนี้อายุ period ของการลงทุนของเขาคือ สิบ ปีครับ คือเราซื้อกองนี้จะขายระหว่างทางเราต้องไปหาผู้ซื้อคนอื่นมาเอง แต่ขายใส่ในตลาดแบบขายเหมือน mutual fund ขายไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าเฮ้ยกองทุนมันมี period ของมันนะ แต่เอาจริง ๆ แล้วอ่ะแถวๆสักปีที่ สี่ ปีที่ ห้า คุณจะเริ่มได้เงินต้นบวกกำไรคืนไปแล้ว ปีที่ หก ปีที่ เจ็ดเนี่ยเป็นเป็นเรื่อง upside ของมัน เพราะเวลาเราเข้าสมมุตินะ ซื้อไปอ่าซื้อสตาร์ทอัพไปหนึ่งตัว ลงทุนในสตาร์ทอัพหนึ่งตัว ภายใน สี่ถึงห้า ปีข้างหน้า มันจะเริ่มมี upside ประมาณ สาม เท่าถึง สี่ เท่า ถ้าเขาสามารถ secure funding แล้วมันคือสตาร์ทอัพที่ใช่ มันจะเริ่มมีเงินออกมา liquidate ออกมาให้เป็นกระแสเงินสดระหว่างทางด้วยเหมือนกัน ใครสนใจรายละเอียดกองนี้นะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่ FINNOMENA หรือว่า ทักเข้ามาใครที่มีผู้ดูแลบัญชีเป็น investment advisor ของที่ทีมของเราเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าขอสไลด์เข้าไปได้เหมือนกัน เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกกองทุนนี้ ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าความเสี่ยงของมันคือสภาพคล่อง เพราะเขาไม่ได้ลงทุนในหุ้นในตลาด ก็อันนี้ก็เอามาฝากกันเป็นข้อมูลนะว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้ว investment tools ในตลาดไม่ได้มีแค่ mutual fund ไม่ได้มีแค่หุ้น private equity ก็เป็นอีกเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะที่ตลาดในเมืองนอกเนี่ยเขาลงทุนกันมากขึ้น และกลตก็เริ่มแล้วครับ ก็เปิดให้นักลงทุนไทยสามารถเข้าลงทุนได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ